ดีค่ะ สวัสดี มามาพี่น้อง มื้อนี้ผู้ใดบ่เบิ่งคลิปนี้พลาดบักนักถือว่าดวงบ่ถึงเพิ่นเนาะค่ะ
อืม
เมื่อวานนี้มีข่าวด่วน แต่ว่าแปลกว่างวดนี้มีสองเจ้าดิ
อืม
รอบแรกเป็นผู้หญิงให้รับวงในมา746เนาะแต่ว่ารอบนี้เป็นผู้ชายโทรมาเมื่อวานโทรมาบักด่วนเลย เจ้าบ่รับสายข่อยจักเทีย เจ้าข่อยโทรหาเจ้าเป็นร้อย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 สายว่าซั่นเอาก่อนที่จะไปฟังกดไลค์ก่อนกดแชร์ก่อนเนาะค่ะ แล้วก็กดติดตาม ถ้าเกิดงวดนี้ถึก งวดหน้าหาบ่พอได้จ้าเด้อกดกระดิ่งไว้เลยค่ะแจ้งเตือน
อันนี้คือแหล่งใหม่ใช่ไหมเบิกทรัพย์ไม่เคยโทรมาเนาะ
ป๊าดครั้งแรก
ครั้งแรกเด้อ FC
โดนๆจะโทรมาเที่ยหนึ่งเด้สำหรับรับวงใน แต่ว่าเฮ็ดจังไดล่ะพี่น้อง โดนๆให้เที่ยซั่นเด้ปัญหา แต่ว่าแม่นอยู่เด้รอบแรกๆแต่หลายปีขึ้นหลัง รับวงใน38มา38เนาะเนาะเนาะค่ะเนาะรอบนี้ก็เป็นเสียงผู้ชายโทรมา
อันนี้เป็นครั้งแรกใช่ไหม
ครั้งแรกผู้ชายผู้นี้ครั้งแรก
เอาดูก่อนก็ได้เนาะหรือว่ายังไง
บาดนี้ เฮ้ยบ่ได้เอาคลิปเสียงมาล่ะเอาบ่
อยากเห็นได้ยินเหมือนกันครับ
เออเดี๋ยวรอแป๊บนึงไปเอาคลิปเสียงก่อน
ครับ
เดี๋ยวสิบ่อันได้ฟังนำกันน่ะนะ
ต้อง ใช่ต้องได้ยินเสียงด้วยว่าจริงไหมนะครับผม
ไปเอาคลิปเสียงสักแป๊บนึงไม่นาน
ครับผมเดี๋ยวรอสักครู่นะ FC นะอันนี้ก็เป็นแหล่งใหม่นะครับผมเป็นแหล่งใหม่นะฮะที่ก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านได้โทรมาแจ้งนะครับว่ามีแนวทางเลขลับส่งมาเลขลับหลุดอะไรประมาณนี้นะฮะแต่ทางช่องก็ไม่รู้นะฮะว่าหลุดแบบไหนนะ FC อันนี้ก็เป็นแหล่งใหม่นะครับผมยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะ
มาแล้วมาแล้ว
เพราะว่ามันเป็นครั้งแรกนะครับ
เฮ้ยบาทนี้
ว่าจะจริงหรือไม่จริงให้ดูก่อน
โอ้ย เบิ่งก่อน
ดูก่อนนะครับ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าผู้ใดมาก็ซื้อไว้ซิมล่างไว้เบิ่งก็สิขอเพิ่นเรื่อยๆแต่บ่ฮู้เด้บ่ฮู้คือกัน
ห
ว่าเพิ่นสิให้เฮาทุกงวดบ่
ยิบลอตเตอรี่สักใบสองใบ
เล่าว่าจังซี่หลุดวงในวงในเพิ่นว่าให้เบิกทรัพย์ไปสร้างพญานาคว่าซั่นจะสร้างย่าศรีปทุมมา
ครับ
ก็เราสิให้เด้นี่ แต่ว่าก็บ่หนีจากเจ้าแรกดอก แต่บังเอิญรอบนี้มีสองเจ้า ผู้นี้เขาให้อัดเสียง แต่ว่าเจ้าผู้หญิงเขาบ่ให้อัดโว้ยว่าบ่อัดก็ยินเสียงหน่อยนึงเนาะพี่น้องเพิ่นแฮงย้านมันหลุดวงในอย่าปากแห้งแล้วว่า
ครับ
เอาก่อนที่จะเข้าวงในมื้อนี้ขออนุญาตเด้อพ่อแม่พี่น้องเข้ามาแล้วก็จะสรุปเลขที่เบิกทรัพย์ได้มาส่วนตัวของเบิกทรัพย์เนาะค่ะ แล้วก็เลขวงในของเจ้าผู้หญิงแล้วก็เลขวงในสายกทมเนาะค่ะเนาะ
สรุปของเบิกทรัพย์ด้วยใช่ไหมวันนี้
ใช่สรุปไปเลย เพราะว่ามืออื่นเลขออก
โอ้เอา ครับ
มือนี้ต้องสรุปแล้วจ้าเพราะว่ามืออื่นสิเป็นมือหาหยิบลอตเตอรี่คือจะเหมาแผงโค้งสุดท้าย มื้อที่ว่ามาขอโชคลาภเปิดโชคเปิดดวงกับเจนุชอยู่โพนปู่โพนย่าเพื่อจะสร้างพญานาคเนาะค่ะ ก็เห็นเลขอีกตัวหนึ่งเจนุชก็เห็นตัวหนึ่งเห็นบ่คือกันงวดนี้ แต่ว่ารอบที่แล้วเจนุชเห็น153เบิกทรัพย์เห็น13แต่ว่ามันจะอยู่ห่างกันอยู่นี่ละอยู่นี่ละโพนนี่ละ ได้109 109บาดนี้เยื่องลงมาข้างล่างมันจะเป็น44แล้วก็46คันเบิ้ลหน้าสิมา44เด้อค่ะเด้อในใจคิดว่า ก็เลยเอาไปเสี่ยงฝัน เอาไปเสี่ยงฝันแล้วฝันว่าปู่กับย่ายืนอยู่นี่ละยืนอยู่หน้าที่เฮาร่ำถวายเพิ่นนี่ละ เพิ่นว่าอีหลา อยากได้เงินถือเลขบอกว่าซั่นอุ้ยก็อยากได้แต่พญานาคก็สร้างบ่แล้วเมื่อยเลยดินี่ว่าซั่นเมื่อยท้อแห้งแล้วสร้างก็บ่แล้วดอกเลขบ่ถือกว่าซั่น ในฝันเว้ากับปู่กับย่า เพิ่นได้ว่ามึงเอาเลขตัวนี้ไป เอาเงินฟังลาวไปว่าซั่น ตั้งแต่เว้ามาอยู่นี่มันบ่ทันออกจักกะงวดพี่น้องตัวใดเงินฟังลาว มึงไปซื้อเอาโลด53กับ59อันนี้ฝันเนาะค่ะ ฝัน บัดที่นี่มือสองมาฝันว่าเขามาขอซื้อฟักทอง140 บาท กะบ่มักดอก บาดนี้มาอีกบัดนี้ มื้อนั้น ฝันได้เลข40นี่ล่ะจื้อบ่ได้ ก็เลยว่าเอ๊ะ สิบ่มา40อีกบ่ ก็เลยมื้อนี้สิมีตัวกัน40อยู่ในนี้สิเขียน40ไว้อยู่ อันนี้ส่วนโตได้อจ้าเด้อ
อันนี้เป็นเลขเบิกทรัพย์ก่อนนะครับ
บังเอิญว่า109หลังจากได้เลขเข้าถูเอาอยู่นี่เอาไปเที่ยงแล้วมื้อถัดมาอันหมู่ช่อง YouTube นำกัน เพิ่นขับรถไปตำมอเตอร์ไซค์ ท้ายเพิ่นตัวใดหูบ่คือสิเป๊ะกันแท้106มันเป็นตัวกันของเบิกทรัพย์พอดีพอดี บาทนี้เขาก็เอิ้นไปเอาป้ายทะเบียนมอเตอร์ไซค์7697อันนี้คันบ่มักก็บ่เป็นหยังเว้าสู่ฟังซื่อๆเนาะ
อันนี้เป็นของเบิกทรัพย์เด้อ FC ครับ
แต่ว่าเน้นตัวนี้เนาะค่ะเนาะ
ก่อนที่จะไปฟังเลขหลุดมานะฮะ เอาสรุปให้ก่อนเลยนะครับ
ค่ะคือจะมีเพิ่ม40นะคะเด้ออันนี้คือส่วนตัวก่อนที่จะได้เลขลับเลยนี่
ครับ
ก่อนจะได้เลขลับนี่คือมักแล้วมักส่วนตัวแล้ว
ครับผม
มักส่วนตัวแล้วบาดนี้อันนี้ว่างไว้เลขเจ้าของมักนี้
เอาเลขเจ้าของ
บาดนี้รับวงในเริ่มมาได้บาดนี้
เดี๋ยว
รับวงในเจ้านั้นว่า เบิกทรัพย์เบิกทรัพย์อย่าไปหาซองกุกไม้แนวนั้นว่าซั่น เอาเลขลับวงในอีแม่ไป แม่ถือมาหลายงวดแล้วว่าซั่นมีแต่โตบ่เสียว่าซั่น ก็เลยว่าโตใดล่ะแม่งวดนี่ เพิ่นให้มา746เอาไปเลยบนอย่างเดียวว่าซั่น ป๊าดเลยว่ะก็เลยจดไว้ซะก่อน746กับหัว749ล่างน่ะฟันไปโลดอีหละตรงกันกับโตอยู่53เพิ่นว่าโต53กับ11เด้อเพิ่นว่า โตกันน่ะ09กับ06มาคิดเบิ่งแล้วมันก็ตรงเลขเบิกทรัพย์แหมว่ามันก็ตรงกันทั้ง09ทั้ง53 46ก็ตรง พี่น้อง76ก็ตรงตรงมองใด ตรงทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์76 79มันตรงกันไปหมดงวดนี่อันนี้รับเจ้าแรก
FC อย่าเพิ่งว่าหลายนะครับ เพราะว่าอันนี้สรุปให้นะครับผม
ค่ะ
สรุปให้ทุกอาจารย์เลย
มันมีสองรับอ่ะนะ
ครับผม
เจ้านี้เจ้าแรกที่ส่งมา
ถ้าจะตามเจ้าไหนเนาะ
โอ้ยแล้วแต่ดวงเด้อทีนี้
เอาลงได้ครับ
บาทนี้ก็ว่าแม่นคักเลยดิบาทนี้
เอาขอฟังเสียงหน่อยที่ว่า ส่งมาเมื่อวานนะครับ
บาทนี้ว่าแม่นคักกะเด้รับวงในบาดมีผู้โทรมาค้านเด้หัววัน เบิกทรัพย์มันบ่แม่นเพิ่นว่า มันดูดเบิกทรัพย์แต้มเดียวนะว่าซั่นดูดแบบใดล่ะจ้าว่าซั่นดูดวงในวงในเพิ่นว่า นี่
ใช่มันทำไมห่างกันแต้มเดียวเนาะ
แต้มเดียว
อืม
เดี๋ยวเด้อ
จดก็ได้
จ้าเจ้า
เลขอะไรนะครับ
เลขข้างใน
ครับครับครับ
ตัวไหน
86864ครับ
864
ครับ ตรงๆเลยครับ
โอ้หางเดียวเหรอคะ
หางเดียวครับ
มันออกชัวร์ไหมเนี่ย
เขาบอกทัวร์น่ะเขาบอกมีญาติพี่น้องให้บอกหมดเลย
โอ้ 864
โอ้
แล้วแต่ผมดูของคุณแล้วเป็น746ใช่ไหม
ใช่มันทำไมห่างกันแต้มเดียวเนาะ
เออห่างกันแต้มเดียวเนาะ
เพิ่นโทรมาค้านเพิ่นย้านบ่ถูกของเพิ่นมันล็อกมา อิหยังก่อนแล้ววะ864ว่าซั่น หางเดียวซั่นนี่บาดนี้
หางเดียว
ของเฮามันเป็นไอ้
746
746มันเปลี่ยนแค่เลข7แหมของเรามันเป็น864แหม
อืม
มันก็ตัวเดียวกันอยู่เด้โอปอ
ครับ
เพียงแต่ว่า ของเพิ่นสิเปลี่ยนหลักนี่ อันนี้เจ้าผู้ชาย
เอาอัน จักอันไหนของแท้ของปลอมแล้วทีเนี้ย
มันสิคือบ่พี่น้องว่า มักนำบ่คอมเมนต์ใต้คลิปเลยจ้ะ
อืม ครับ
อันนี้หางเดียวแกบอกว่าตรงๆอันนี้ถือว่าครั้งแรก
อืม ครับผมเป็นแหล่งใหม่นะ FC นะ
แรงไม่แหกหมานครั้งแรก
ดูก่ อนดีกว่าถ้าเกิดไม่มั่นใจเนาะ
เบิกทราบก็หยอดไว้เลยดิ
อย่าเพิ่งลงทุน ครับ
เพื่อได้สร้างพญานาคก็หยอดไว้หน่อยหน่อยเจ้านี่ก็หยอดเจ้านี่ก็หยอดสาสุดสามตัวหยอดไว้หมดสุเจ้า
หยิบ หยิบลอตเตอรี่สักใบสองใบพอนะครับพอได้ลุ้นเนาะ
กะ ไปเอามาและเด้นี่64นี่แต่ว่าตั้งหนามันหาเลข8บ่ทันใด
อืม ครับ
เดี๋ยวมื้ออื่นสิไปรอหาเลข864มันได้แต่64แม่ถ่ายแม่
เป็นเพียงแค่แนวทางนะ FC นะ
อันนี้สรุปลับวงในมีสองเจ้าพี่น้องมื้ออื่น โชคโชคหมานหมานเด้อผู้ใดเห็นคลิปนี้แล้ว ให้ร่ำรวยสุผู้สุคน
ครับผม
บ่แน่ดอกอาจสิได้สร้างพญานาคก็ได้ได้บวงสรวงใหญ่ก็ได้มาบวงสรวงนำกันเด้อจ้าเด้อ
ครับ
เป็นจังไดซัดกันไปค่ะ
ย้ำอีกรอบนะครับว่าเป็นเพียงแค่แนวทางนะฮะ เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับผมใช้วิจารณญาณในการรับชม
เอาสรุป ท้ายคลิปเนาะ อันนี้ท้ายคลิปของเบิกทรัพย์
นะครับ
ค่ะ
คือเราได้มาเราก็พูดตามที่เขา
ชอบก็จังจัด
เสนอมานะ FC นะเขาคือมันรับวงในอันนี้เราก็ไม่รู้อ่ะวงในหรือไม่วงในนะครับ
เราก็ไม่รู้ว่า จากวงในใส
ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะ
แมน
FC นะครับผมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ที่ทั้งหมดทั้งมวลที่นำเสนอไปนะครับ
จักสิเข้าสิรุดมืออื่นไปรุ่นกันค่ะพี่น้องมืออื่นเอาขอบคุณค่ะ
แม้นไม่มีใครรู้จริง ครับผมขอบคุณเบิกทรัพย์ครับ